นั่นลูกหอยเชอรี่ครับ ยามมื้อแลงเพิ่นขึ้นมาปาร์ตี้กันเต็มเลย เชอรี่สีทอง ขึ้นมากินอาหาร เอาอาหารให้กิน <laughs> นี่พวกพ่อแม่มันอยู่นี่ อันนี้เปียก เหลือง นี่สีเหลืองอร่ามงามเลย ไข่ก็มีเด้ไข่ ไข่ได้สองมื้อแล้ว อันนี้เพิ่งไข่มื้อนี้ อันนี้บ่ออนุบาลน้อย อนุบาลน้อย ในนี่ก็มีนี่ก็ในกะละมังนี่ เต็มเลย สิแหล้ว เลิกงานมาก็มานั่งเบิ่งหอยจั่งซี้แหล้วเนาะ <laughs> บ่าวอ้นคนมักหอยเดะ เฮ็ดจั่งใดได้ <laughs> ชีวิตติดหอย อันนี้อนุบาลครับ ออกจากไข่ตัวน้อยน้อยตัวน้อยน้อยน้อยอีหลี ออกจากไข่ได้สองมื้อ